สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับ คราวนี้เรามีสมุนไพรที่เราเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการประกอบอาหารมาเป็นประจำ คนที่ชอบกินต้มยำนะครับ หรือคนที่ชอบเรื่องความสวยความงาม ตัวสมุนไพรตัวนี้นะครับที่มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นตัวมะขามนะครับ มะขามที่เราเห็นทั่วไปนี่แหละครับ หรือทามาริน ซึ่งมะขามเนี่ยที่เรารู้จักจะมีอยู่สองแบบนะครับ บ้านเรานะครับหนึ่งคือมะขามที่เป็นฝักกลมๆเหมือนนิ้ว อันนั้นเรียกว่ามะขามขี้แมว อย่างเช่นมะขามหวานเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับที่เรามักมักคุ้นกันคือเป็นฝักกลมๆ ส่วนแบบที่สองคือเป็นแบบฝักแบนๆโค้งนะครับจะเป็นฝักใหญ่ฝักเล็กก็แล้วแต่นั้นเรียกว่ามะขามกระดาน เป็นมะขามโบราณนะครับที่เราใช้กันในการประกอบอาหาร ก็จะมีแบบพันธุ์แบบเปรี้ยวพันธุ์หวานนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เราใช้กันบ่อย แต่ว่าตัวที่ใช้ทำยาและก็ดูแลสุขภาพได้ดีนะครับ ส่วนมากจะนิยมใช้แบบเปรี้ยว สังเกตได้ครับ ถ้าแบบเปรี้ยวส่วนมากจะยอดแดงๆ ถ้าเป็นมะขามหวานส่วนมากจะออกเป็นแบบสีเขียวอ่อนๆ แต่ว่าถ้าที่ดีที่สุดคือเด็ดยอดชิมเลย ข้อดีของตัวสมุนไพรมะขามเปรี้ยวเนี่ยประโยชน์ที่ชัดเจนก็คือ หนึ่ง ช่วยลดน้ำตาล แล้วก็ไขมันในกระแสเลือดได้แบบอ่อนๆนะครับแบบอ่อนๆ เพราะฉะนั้นคนไหนกินเยอะก็อาจจะท้องเสียหน่อย แต่ว่าไม่ได้อันตรายนะครับไม่ไม่ได้ทำให้น้ำตาลลดแบบฮวบฮาบหรือลดมากเกินไปแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับไล่ตั้งแต่รากเลยนะครับรากเนี่ยถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็ตัวมะขามเองเนี่ยเป็นไม้มหัศจรรย์ตัวหนึ่งเรียกว่าเทวดาเลี้ยง แล้วก็เวลาตัวรากของเขาถ้าอายุเกิน สิบ ปีไปแล้ว รากแก้วจะหายไป เพราะนั้นคือจะเห็นว่าเป็นรากใหญ่ๆที่แผ่ไปทั่วนะครับควรปลูกห่างบ้านเพราะรากเขาขยายหรือแซะหรือแทรกทำให้ ปูนซีเมนต์หรือพื้นมันแตกมันร้าวได้ ส่วนลำต้นคือเราเห็นมากที่สุดเลย คนสมัยก่อนคือนิยมทำเขียง แต่ว่าไม้มะขามเนี่ยถือว่าเป็นไม้เขาเรียกว่าที่บอกว่าคือเทวดาเลี้ยงเนี่ยคือมันสามารถทำประโยชน์ในเรื่องของ ความเชื่อหรือสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะแก่นของตัวมะขามเองเนี่ยปัจจุบันหายากเพราะว่าเรานิยมทาบกิ่งหรือว่าการปักชำการตอนซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าคนโบราณสมัยก่อนจะปลูกได้เพาะด้วยเมล็ด แล้วก็จะใช้แก่น ซึ่งจะเป็นต้นอายุเยอะๆเลยนะครับที่มีปลูกตั้งแต่มีรากแก้วอยู่อันนั้นก็จะได้แก่น ซึ่งไปทำของอาถรรพ์คนไหนที่มีสากตำน้ำพริกนะครับเป็นไม้มะขามเนี่ยเขาบอกว่าคนนั้นเนี่ยป้องกันคุณไสยได้กินอาหารเนี่ยมันคือไม่โดนคุณไสยแน่ๆอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งนะครับอ่าส่วนต่อไปก็คือใบใบเนี่ยบางคนอาจจะบอกใบแก่ใช้ไม่ได้ตัดทิ้งหรือคนที่ปลูกทำรั้วนี่นะครับตัวใบมะขามเองเป็นตัวที่ใช้รักษาผดผื่นคันโรคหัดที่เป็นผื่นผื่นออกตุ่มออกไข้แล้วเป็นสากไข้พวกนี้นะครับเป็นผื่นคันลมพิษตัวใบมะขามใช้ได้ตั้งแต่แบบพอกใช้ต้มกับน้ำนะเพื่ออาบก็ได้ต้มแช่ก็ได้สำหรับคนที่เป็นผื่นอิสุอิสัยอะไรพวกนี้นะครับหรือเป็นสากไข้พวกนี้นะครับใบอ่อนมันช่วยขับกรดยูริกที่เรากินอาหารอย่างเช่นกินปลาเนื้ออ่อนกินหน่อไม้พวกนี้นะครับคนโบราณจึงใช้ตัวยอดมะขามอ่อนใช้ในการต้มยำหรือประกอบอาหารอันนึงก็คือดอกเป็นตัวที่ใช้แก้อาการเด็กปัสสาวะรดที่นอนนะฮะกินดอกปกตินี่นะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลดเกี่ยวกับอาการ ความถี่ในเรื่องของอาการเกิดอาการหอบหืดนะครับดอกก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ยังบำรุงสายตาด้วยนะครับมีกรดเขาเรียกว่าทาทาริกนะครับนิดหน่อยเพื่อช่วยในเรื่องของการระบาย ส่วนตัวที่สำคัญที่สุดคือฝักฝักที่เราเจอนะที่เราใช้อยู่เนี่ยหนึ่งคนที่รักษาความสวยความงามใช้พอกขัดผิวครับอันนี้คือคนสมัยโบราณอาบน้ำแร่แช่น้ำนมหรือประกวดนางงามเข้าคอเจ้าสาวเนี่ยอาจจะเป็นเราจะพบเจอบ่อยๆนะครับเพื่อทำให้ผิวเรียบเนียนสีผิวสม่ำเสมอนะครับลดผิวแตกลายงาแล้วก็ขจัดพวกเซลล์ที่ตายไปแล้วนะครับคือเราไม่ได้พอกทิ้งนานก็คือเราขัดปกติธรรมดาแล้วผิวท่านจะสวยเนียนปิ้งเลยนะครับส่วนสุดท้ายก็คือตัวเมล็ดตัวเมล็ดเปลือกของเม็ดมะขามเปลือกที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับอันนั้นก็คือว่าถ้าท่านมีอยู่นะครับเวลาเราคั่วแล้วมันเป็นบดออกมาอย่าเอาทิ้งนะครับเพราะว่าตัวนี้สำคัญเลยครับถ้าเราบดเป็นผงหรือตามให้มันละเอียดแล้วผสมน้ำกวนให้มันเหนียวเหนียวเนี่ยใช้พอกรักษาแผลเบาหวานแผลกดทับนะครับทำให้มันสมานแล้วก็ให้แผลมันตื้นขึ้นได้เร็วนะครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์โดยตรงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแผลเบาหวานแผลกดทับนะครับจริงๆแล้วแผลอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะได้ผลเฉพาะเจาะจงลงไปส่วนตัวเนื้อเมล็ดข้างในเนื้อเม็ดข้างในเนี่ยเขาบอกว่าใช้ประโยชน์ตั้งแต่งานอุตสาหกรรมเลยนะครับกาวสมานเนื้อไม้เนี่ยบดเป็นผงแล้วกวนเป็นกาวผสมกาวจะทำให้มันยึดติดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เหนียวมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการอุดตาไม้นะครับหรือการเวลาเราเข้าเดือยไม้แล้วเอากาวที่ผสมด้วยเนื้อเม็ดมะขามเนี่ยเข้าไปมันก็จะติดแน่นขึ้นนะครับแล้วมันจะเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันส่วนคนที่กินนะครับก็คือมันจะช่วยในเรื่องของบำรุงร่างกายลดการสะสมของพวกไขมันแล้วถ้าคั่วบดคั่วแบบกรอบๆเลยเนี่ยก็คือบำรุงรากฟันนะฮะทำให้ฟันแข็งแรงแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของ ฟันสึกแตกง่ายแต่ถ้าคนไหนแตกง่ายอยู่แล้วเนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวแทนที่จะเคี้ยวเม็ดมะขามกับเคี้ยวฟันตัวเองนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวมะขามที่เรานำมาเล่าให้ฟังนิดนึงที่แถมมาก็คือว่าคนที่มีอาการไอเสลดเสมหะพันคอพวกนี้นะครับแล้วก็ไม่อยากทานยาอะไรที่มันรุนแรงหรือยาแผนปัจจุบันเป็นสมุนไพรตัวเนื้อมะขามนะครับมันจะช่วยทำให้ลดอาการไอแล้วก็เรื่องของเสลดเสมหะได้ดีนะครับคือตัวมะขามอยู่ใกล้ตัวปลูกเป็นไม้ดัดหรือไม้ประดับได้ถ้าอยากให้ได้ยอดตัดยอดบ่อยๆปลูกได้ทั้งเป็นกระถางแล้วก็ปลูกลงดินแล้วแต่คนที่มีบริเวณเนื้อที่นะครับมะขามเป็นไม้คู่บ้านใช้ประโยชน์ได้ปลูกทำรั้วได้ใช้ง่ายกินง่ายใช้ได้จริงอันตรายน้อยมากแล้วก็ปลอดภัยก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สงสัยคนที่ติดตามนะครับก็เสนอข้อคิดเห็นช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับก็จะดีนะครับแล้วก็สงสัยเรื่องของสมุนไพรติดตามได้ทาง Facebook นะครับสมุนไพรอภัยภูเบศรหรือว่า YouTube Channel นะครับขอให้ท่านติดตามแล้วก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ